No, what city? What which city? 昆明
นี่เป็นบรรยากาศความคึกคักของงานเทศกาลไทย ณ นครคุนหมิงครั้งที่ สิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ณ ห้างสรรพสินค้าถงเต๋อคุนหมิงพลาซ่า ใจกลางนครคุนหมิง มณฑลยูนนาน ทางตอนใต้ของจีนค่ะ งานนี้ได้รับเสียงตอบรับอย่างล้นหลาม หลังจากคุณป้องณวัฒน์ กุลรัตนรักษ์ นักแสดงชาวไทยที่มีฐานแฟนคลับในจีนมาอย่างยาวนานกว่า สิบ ปี เดินทางมาร่วมงานในครั้งนี้ค่ะ
我们小时候就有跟着家长看一些他的剧，呃，看过像《渡海》啊一些非常优秀的剧，觉得他非常的帅，也很有演技。
然后我感觉泰国就是很自由，很喜欢泰国文化。
ตอกย้ำถึงการประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์ความเป็นไทย หรือ Thainess ในทุกมิติให้ชาวจีนได้รู้จักเมืองไทยมากขึ้นค่ะ
กิจกรรมเทศกาลไทยที่นครคุนหมิงในครั้งนี้ค่ะจัดขึ้นเพื่อที่จะสร้างความเชื่อมั่นด้านสินค้าและก็บริการไทยสู่ตลาดชาวจีนให้มากยิ่งขึ้นนะคะจะเห็นได้ว่าด้านหลังของดิฉันนี้ค่ะก็มีหลายร้านมากเลยนะคะเป็นร้านประเภทเรื่องของอาหารไทยนะคะสินค้าไทยต่างๆจะเห็นได้ว่ามีประชาชนชาวจีนและก็ชาวไทยหลายท่านนะคะก็เดินทางมาร่วมงานเป็นอย่างมากค่ะการจัดงานในครั้งนี้นะคะจัดขึ้นเพื่อที่จะช่วยให้ผู้บริโภคชาวจีนและก็ลูกค้าชาวจีนนั้นนะคะได้รู้จักบริการและก็สินค้าไทยเพิ่มมากขึ้นเป็นการสร้างความนิยมไทยในหมู่ตลาดในเพื่อนชาวจีนเพิ่มมากขึ้นค่ะจะเห็นได้ว่าในตอนนี้นะคะก็มีร้านค้ามากมายมากกว่า หกสิบ สถานประกอบการนะคะก็เดินทางมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้อีกด้วยค่ะ
งานเทศกาลไทยในครั้งนี้ถือเป็นกิจกรรมเริ่มต้นการเฉลิมฉลองครบรอบ สามสิบ ปี การก่อตั้งสถานกงสุลใหญ่ ณ นครคุนหมิง เพื่อก้าวใหม่ของสายใยไทยยูนนาน มณฑลที่ขึ้นชื่อว่าเป็นประตูสู่จีนและอาเซียนให้ใกล้ชิดกันยิ่งขึ้น ในขณะเดียวกันยังช่วยส่งเสริมศักยภาพผู้ประกอบการไทย สินค้าไทย วัฒนธรรมไทย และการท่องเที่ยวไทยในตลาดจีนให้เป็นที่รู้จักได้กว้างขวาง
เนี่ยมาร่วมกิจกรรมประมาณกี่เจ้า
ค่ะ ปีนี้มี หกสิบหก นะคะ หกสิบหก ราย ก็จะมีเป็นพวกผลิตภัณฑ์อาหารนะคะ มีผลไม้ มีเครื่องประดับค่ะ แล้วก็จะมีมีกิจกรรมพวกสปานะคะ หลากหลายมากสินค้า เสื้อผ้าอาหารครบถ้วนค่ะ ส่วนหนึ่งของผู้ที่มาหาซื้อสินค้าในงานนี้ก็คือคนที่เคยไปเที่ยวประเทศไทย แล้วก็คิดถึงสินค้าและอาหารไทยก็กลับมาซื้อ แล้วก็พวกนี้มีความมีความสามารถในการแยกแยะนะคะว่ารู้ว่าเนี่ยคือสินค้าไทยแท้หรือว่าอันเนี้ยเป็นสินค้าที่ไม่ใช่อย่างเช่นผลไม้ค่ะทุเรียนเนี่ยเขาจะมีความทราบเลยค่ะว่าอันเนี้ยคือทุเรียนไทยแน่นอนไม่ใช่ทุเรียนชาติอื่นค่ะ
ค่ะหลังจากที่มาร่วมงานแล้วเนี่ยคาดการณ์ว่าจะมีสินค้าบริการไทยเนี่ยจะได้รับความนิยมหรือว่าจะเป็นที่รู้จักในตลาดจีนได้มากขึ้นขนาดไหน
อ๋ออันนี้เป็นความคาดหวังของเราเลยค่ะคือเราต้องการนำผู้ประกอบการที่เป็นรายขนาดกลางนะคะเล็กถึงกลางเนี่ยที่มีศักยภาพเนี่ยค่ะนำสินค้ามาให้เป็นที่รู้จักของของผู้ผู้บริโภคนะคะแล้วถ้าเกิดว่ามีผู้นำเข้ารายใหญ่ประสงค์ที่จะ
ค่ะ ค่ะ
ทำการติดต่อค้าขายกันซื้อไปจำหน่ายต่อเนี่ยอันนี้ก็คือวัตถุประสงค์ของเราก็คือให้มาทำตลาดในในจีนค่ะ
ขณะที่การท่องเที่ยวนอกจากจะผลักดันภูมิภาคต่างๆให้รู้จักในหมู่ชาวต่างชาติแล้ว ในปีนี้จะผลักดันภาคอีสานที่สวยงามของไทยให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น เพราะมีทั้งวัฒนธรรมอันล้ำค่า แหล่งท่องเที่ยวที่สวยงาม อุทยานแห่งชาติ และความเป็นมิตรของผู้คน
จากการที่เราเริ่มไปแล้วเนี่ยก็เริ่มมีการนำแพ็กเกจ ภาคอีสานเนี่ยใส่ไปในรายการนำเที่ยวที่จะขายนักท่องเที่ยวนะคะแล้วก็ได้รับทราบมาว่าอันนึงที่คนจีนชอบเลยคือชอบทุ่งบัวแดงที่อุดร
ค่ะ
แล้วก็ส่วนจังหวัดหลักๆของภาคอีสานเนี่ยคนจีนก็จะรู้จักนะคะอุดรหนองคายหนองคายรู้จักอยู่แล้วเพราะเป็นด่านที่ที่รถเข้าเนาะอุดรหนองคายขอนแก่นโคราชโคราชที่เขารู้จักก็คือเขารู้จักเขาใหญ่
ต่อยอดนโยบาย ห้า เอฟ ไม่ว่าจะเป็น Food Film Fashion Fighting Festival
Everyone has a dream destination that they wish to visit in their lifetime, where you can cross off your travel bucket list
นำเสนอเสน่ห์ไทยด้วย Must Eat อาหารถิ่น Must See และ ลานตาทางวัฒนธรรม Must Seek
and becomes your unforgettable experience.
ไปแหล่งอันซีนถิ่นน่าเที่ยวของไทย Must Buy ไปชมหัตถกรรมล้ำค่าที่น่าซื้อเป็นของฝาก และ Must Beat สุดยอดกีฬาท้าทายกายใจ ที่ส่งเสริมพัฒนาการค้าและบริการของไทย
Let your never-ending stories in Thailand inspire the world.
ให้เป็นที่ประทับใจ สำหรับนักท่องเที่ยวค่ะ
ถ้ามองไปเนี่ยตัว Product เนี่ยมันก็เหมือน ห้า เอฟ แต่ว่ามันเปิดกว้างกว่านะคะอย่าง Must Buy อ่ะมันมันก็จะ บอกได้เลยมันไม่ใช่เฉพาะผ้าไงไม่ใช่เฉพาะแฟชั่นแต่มันครอบคลุมไปทุกทุกทุกศิลปะหัตถกรรมของเรานะคะทั้งโดยเฉพาะเรื่องจิวเวลรี่ของเราก็มีชื่อเสียงมากเนื่องจากเรามีพื้นที่ที่สามารถเดินทางเชื่อมโยงไปยังประเทศไทยได้ ทั้งทางบกน้ำและอากาศและตอนนี้ก็มีรถไฟด้วยนะคะซึ่งก็ได้เปิดให้บริการมาแล้วนะคะในส่วนของเส้นทางทางรถเนี่ยก็ มีการพัฒนาปรับปรุงนะคะเส้นทางให้เดินทางได้สะดวกมากขึ้นนะคะทั้งทางทางฝั่งจีนเองฝั่งลาวและฝั่งไทยนะคะสำหรับทท.คุนหมิงเนี่ยเราก็เห็นถึงลักษณะพิเศษนี้เพราะนั้นในเมื่อเราเป็นสำนักงานเดียวที่เราทำได้เพราะนั้นเราอันนี้ก็จะเป็นภารกิจหลักแล้วก็เป็นหนึ่งในนโยบายของรัฐบาลไทยด้วย
เดี๋ยวเราไปร้านจิวเวลรี่กันนะคะ เพราะว่าจิวเวลรี่เนี่ยก็เป็นอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งที่ขายดีในกลุ่มตลาดจีนนะคะ จิวเวลรี่นะคะ เป็นเครื่องประดับเพชรพลอยต่างๆนะคะ สวัสดีค่ะ
เอ่อเคยมาร่วมงานครับ ประมาณเข้าปีที่สิบสองแล้วครับ
ค่ะ
เคยมาออกงานที่นี่ครับครับ ปีที่แล้วก็มาครับเอ่อของผมนี่จะเป็นแนวความเชื่อครับผม เรื่องหินสายมูอะไรอย่างเงี้ยครับผม ของผมจะจะมาในแนวแบบคุณเกิดราศีอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีหินประจำราศีครับผม ก็คืออยู่ในตู้ครับผม
อ๋อค่ะ แล้วหินเหล่านี้นี่มาจากไหนคะ มาจากบ้านเราเลยใช่ไหม
จากบ้านเราครับผม แล้วก็นำนำเข้าจากอาจจะเป็นทางแอฟริกาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตามความเชื่อค่ะ คือท่านไหนก็เชื่อว่าใส่แล้วแบบให้กำลังใจเนาะในการที่อยากจะรวยร่ำรวยหรือว่าแบบเสริมสุขภาพเป็นเลยนะคะ
มีทั้งไข่มุกแล้วก็งานพลอยพวกพลอยแดงค่ะ ruby African ruby ค่ะ ตัวเรือนเป็นเงินนะคะ ก็คือมันเป็นงานดีไซน์อะค่ะ พวกอย่างนี้มันก็คืองานดีไซน์ก็ก็จะ unique เป็นงาน
สวยมาก
ใช่ เป็นงานดีไซน์แบบงานชิ้นเดียว masterpiece ค่ะ setting ก็มาจากบ้านเราค่ะ production บ้านเรา
เราเป็นโรงงานผลิตเองเลยนะคะ ก็จะเป็นยางพาราแท้ค่ะ
ค่ะ
เนื้อยางก็จะมีความยืดหยุ่นดี ระบายอากาศดีค่ะ เด่นๆของหมอนยางพาราเลยก็คือเขาจะไม่มีเชื้อราแบคทีเรีย และก็ไรฝุ่นเป็นคุณสมบัติปกติของยางธรรมชาติเลยค่ะ
อ๋อ
ซึ่งตอนนี้จริงๆยางหมอนยางเนี่ยเขาจะมีทั้งยางธรรมชาติและก็ยางสังเคราะห์ค่ะ แต่ของเราคือเป็นยางธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ถ้าเป็นช่วงก่อนโควิดอะค่ะ คือคนจีนเขาถือว่าหมอนยางพาราเป็นหมอนเพื่อสุขภาพเลยเนาะ แล้วหมอนยางพาราที่ดีที่สุดเขาก็ยังไว้ใจประเทศไทยค่ะ เขาเชื่อว่าหมอนยางพาราที่ดีต้องเป็นหมอนจากไทกัว
มีผ้าประเภทไหนบ้าง
จะมีผ้าใยกันชงค่ะ ปักมือเป็นผ้าชนเผ่าของท้องถิ่นของทางภาคเหนือค่ะ แล้วก็จะเป็นผ้าแพรค่ะ แล้วก็จะมีซิ่นบัวคำค่ะ ปักปักมือทอมือ
กลุ่มผู้ที่ทำนี่ก็คือเป็นเป็นชาวบ้านในพื้นที่
ชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ เป็นชนเผ่ากลุ่มน้อยค่ะ ของทางภาคเหนือ
อาจจะเป็นส่วนมากลูกค้าชาวจีนชอบสนใจกระเป๋าค่ะ กระเป๋าที่เป็นทำมือค่ะ ก็เป็น handmade เหมือนกัน
อันนี้จะเป็นทำมือหมดเลยค่ะ จะเป็นปักด้วยมือทั้งหมดเลยค่ะ ได้ต่อได้เลย
หนาแน่นแล้วก็
สบายสบาย
ใช่ค่ะใส่แล้วสบาย
它这些都是泰国清迈和曼谷的工厂自己做的手工精油皂，成分比较安全，纯植物精油。第二就是香型比呃和造型比较丰富，个人喜欢什么口味的话，就可以选到自己喜欢的香味，它的香味也很自然。
ที่ไม่ที่เจ็บอะไรก็ทา
อ๋อ feel เหมือนยาหม่องยาดมนะคะ
对，这个薄荷味稍微淡一点。
แล้วก็กิน
这个很像那个。
啊。
นี้ก็มีลูกค้าเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นบูธของทททค่ะ แล้วก็มีพี่เจ้าหน้าที่นะคะ ก็มาแสดงการเพ้นร่มนะคะ ที่สวยงามมากๆเลย นอกจากนี้ค่ะก็บริการเพ้นตามผิวหนังนะคะ ตามมือตามหน้าก็ได้ ของพี่นี่มาจากเชียงใหม่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นหมู่บ้านทำร่มที่บ่อสร้างอะค่ะ
ที่บ่อสร้าง
มันเป็นศูนย์ของเอ่อชาวบ้านที่เขามา
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เขารวมตัวกันละ ข้างนอกไม่ค่อยมีวัสดุละ
ค่ะ อืม
รวมตัวกัน ได้รับการสนับสนุนจากททมาตลอด ให้ไปโชว์ต่างประเทศ
ค่ะ ร่มบ่อสร้างเนี่ยช่วยสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่ยังไงบ้างคะ
ใช่ ในหมู่บ้านในหมู่บ้านที่พี่น้อยอยู่อ่ะสิบสิบตำบลเอ้ยสิบหมู่บ้านอ่ะ มันจะแยกกันทำนะจะส่งโครงร่ม
อ๋อ
ส่งตุ้มร่ม
ค่ะ
ส่งกระดาษสาสิบหมู่บ้านอ่ะจะเอามาส่งที่ศูนย์อุตสาหกรรมทำร่ม
อืมค่ะร่มแต่ละชิ้นเนี่ยทำนานทำยากไหมคะ
นานนานแต่ละขั้นตอนอ่ะนานคือทุกอันต้องทำมืออ่ะเพราะมันยังใช้เครื่องไม่ได้
อืม ค่ะ
มันก็เลยอยู่ได้นานเป็นอัตลักษณ์
อ๋อนอกจากจะสวยงามแล้วก็แข็งแรงใช้ได้จริงด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ใช้ได้จริง อันนี้กันฝนได้นะ
อ๋อกันฝนได้นะคะช่วงนี้ฝนตกด้วย
และสามารถเนี่ยวาดโลโก้ได้ Amazing Thailand อยากขึ้น
อ๋อ
งานนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงของไทยก็เดินทางมาร่วมด้วยเพื่อสร้างความเชื่อมั่นค่ะ
สร้างความเชื่อมั่นให้นักท่องเที่ยวจีนที่ประเทศไทยโดยการพาเจ้าหน้าที่ตำรวจมาจากประเทศไทยนะครับเพื่อสร้างความเชื่อมั่นว่าประเทศไทยเนี่ยปลอดภัยแน่นอนครับ
เห็นบอกว่าทางเจ้าหน้าที่เองเนี่ยก็ได้มาศึกษาแล้วก็รับทุนที่นี่ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับก็เจ้าหน้าที่ทุกท่านเนี่ยก็สามารถพูดภาษาจีนได้นะครับก็เป็นการยืนยันว่าไปเมืองไทยเนี่ยเราสามารถดูแลพี่น้องชาวจีนได้อย่างดีแน่นอนครับ
สำหรับงานเทศกาลไทยณนครคุนหมิงจัดขึ้นโดยสถานกงสุลใหญ่ณนครคุนหมิงร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนไทยในพื้นที่ยังคงเป็นที่นิยมมาอย่างยาวนานกว่า สิบ ปี เห็นได้จากการตอบรับและมีผู้มาร่วมงานจนเต็มพื้นที่ ถือเป็นโอกาสกระชับความสัมพันธ์ระหว่างไทยและมณฑลยูนนาน พร้อมส่งเสริมภาพลักษณ์ความเป็นไทยหรือ Thainess ในทุกมิติ
งานที่จัดขึ้นนี้นะครับนอกจากจะเป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์ช่วยประชาสัมพันธ์สินค้าและการท่องเที่ยวของประเทศไทยแล้วยังเป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับมณฑลยูนนานที่ใกล้ชิดกันอยู่แล้วให้แน่นแฟ้นขึ้นในทุกมิติโดยเฉพาะความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนกับประชาชนด้วยกันเหมือนกับคำกล่าวที่ว่าไทยจีนใช่อื่นไกลพี่น้องกันและนี่ก็คือทั้งหมดของจับจ้องมองจีนในสัปดาห์นี้เราจะกลับมาพบกันใหม่ทุกวันเสาร์เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง นะครับส่วนวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ